วัตถุดิบครับ ลงแน่นๆเช่นเคย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ หลังจากที่หยุดไปทำธุระมา
สองวัน
สองวัน
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้เปิดเป็นวันแรกแล้ววันนี้เปิดเป็นวันที่สองนะครับ ก็เลยเก็บคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน
วันคนเยอะมากค่ะ
คนเยอะเดินผ่านไปผ่านมาหน้าร้านนะครับ <laughs> หยอกหยอก เพราะว่าเอ่อร้านหยุดไปเนี่ย เปิดมาปุ๊บลูกค้าก็มาเลยเนาะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ น่าจะติดตามในเพจอยู่นะครับ
ในเพจในเฟซในไลน์หนูแจ้งทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับ ไม่ได้แจ้งอย่างเดียวคือตู้เย็นนะ
นะ มองไม่เห็นหอยแครง
นี่นะครับ ก็คือ
ลูกค้าสั่งยำหอยแครง
ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยต้องใส่ถุงพลาสติกไว้เนาะ เพื่อไม่ให้ของแห้ง
ค่ะ ยำหอยแครงนะคะแปดสิบบาทค่ะ
เมื่อสักครู่ลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับ
โอ้ตายลืมของพี่เขานี่ของพี่เขาสามไข่ พี่เดี๋ยวหนูกำลังจะทำให้ค่ะพี่เออหนูก็ลืมไปมีสามคิวหนูบอกมีสามคิวอยู่แผลบๆข้ามคิวเขาเฉยเลยเกือบละเกือบละ ของพี่เขาแยกน้ำยำยำสองไข่ค่ะวันนี้ เผ็ดน้อยค่ะ เผ็ดน้อยเลยนะคะน้อยค่ะ หนูก็ทานสีนี้แหละเวลาหนูทำทานอ่ะ เผ็ดน้อยนี่แหละ ของพี่ไม่เอาขา
ของพี่เท่าไหร่คะที่โอน
ของพี่หนึ่งร้อยยี่สิบจ้ะพี่ ยังไม่ได้ใส่เลี้ยงเลย
พี่สแกนตรงนี้เลยนะ
จ้าสแกนได้เลยค่ะพี่
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะพี่เดี๋ยวนะคะ
เรียบร้อยค่ะแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ของพี่เขาไม่ใส่ขานะคะอันนี้สองไข่ ไข่ปูกับไข่แมงดาค่ะ
อันนี้ คอหมูย่างยังไม่สุกนะครับเพิ่งสี่โมง
พี่ตั้มพี่เปิ้ลนะ เผ็ดน้อยไปแล้วนี่หว่า ทำน้ำยำไปแล้วจะทำให้อีกนะเนี่ยแป๊บนึงนะคะ ของพี่เรียบร้อยจ้า ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณค่ะ ไม่ถนัดเลยขออนุญาตใส่ถุงก่อนนะ แล้วแม่ค้าสวยยำอร่อย จะเอาอะไรเนี่ย
มีสักจานนึงก็จะดีอยู่นะ ไม่เอาโค้กฟรีก็ได้นะ โค้กฟรีนะ
สวัสดีครับหรือยัง ต้องให้พูดนะเดี๋ยวเถอะ
เอาน้ำจิ้มไปกินอะไร
กินกับปลาไข่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ากินไม่ได้โดน
<laughs>
โดน
สองโดนแล้วนะ แม่ดุไหมแม่ดุไหม
เดี๋ยวผ้ามันเปื้อน
แม่ดุไหม
เป็นนางมาร
ไม่บอกด้วยรู้อยู่เป็น
ดูเชื่อมาเด็กกันเปื้อนก็ไม่อยากให้มันเปื้อนไงกันไว้ก่อนไม่ต้องถ่าย
มันบอกว่าดุแต่ว่าไม่ค่อยกลัว
พี่ตั้ม
ไม่ค่อยกลัว อุ๊ย
เค็มไปไหม แม่เค็มไหม <laughs>
เดี๋ยวตันมันบอกแล้วจะอึ้ง <laughs> ดูเมนูก่อนจ้านะคะ เดี๋ยวตันบอกแล้วจะอึ้ง อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นนะคะ ว้าว
วันนี้คอหมูย่างได้มาเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมตั้ม แล้วราคาเป็นไงบ้าง
ทุกวันนี้หนูยังไม่รู้ราคาเลย
แผนกจัดซื้อ ก็แผนกจัดซื้อไง
ไม่บอก โอ้ เลยอันนี้เป็นยำวุ้นเส้นนะคะ
แม่ค้าจะได้ยำแบบสบายใจเนาะ
จริงไม่รู้จริงๆนะเนี่ยให้ตายเลยพี่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแต่ว่าคืนนี้จะดูก่อน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จริงๆว่าไม่ได้เขาไม่บอกอ่ะหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้หาเป็นจริงเป็นจังสักที โอ้ยเทียมของขึ้นมามันก็เลยต้องลุกขึ้นลุกลง
ของเล่นก็เยอะจริงนะ แหมวันนี้ชุดหมีแพนด้าอีกแล้ว
หรือเละเทะหมดแล้วมันที่ที่ห้อง
<laughs> เปลี่ยนชุดทุกวันเลยอ่ะ นู่น
อันนี้ตะกร้าเนี่ยเพิ่งจะซักมาใหม่สงสัยจะเละเทะหมดแล้ว
ไปร้านข้าวมันไก่แล้วครับ
ตอนสิบ ตอนหกสิบนะคะขอบคุณค่ะ จัดร้านต่อพี่
ยำไข่แมงดานะครับ เมนูปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็ให้ชมกันแบบสั้นๆก่อนนะครับ เพราะว่า แดดร้อนมากเลย
ไข่ ไข่แมงดา
แน่นๆเนาะ
ขามือเจ็บ เหมือนมันยังจะละลายไม่เต็มที่เดี๋ยวหนูเพิ่มน้ำยำให้ลูกค้าหน่อย ยำไข่แมงดานะคะแปดสิบบาทจ้า ลูกค้าไปคลุกเอานะคะอย่างนี้ มะม่วงมันจะได้ไม่เซ็ง
โอเคนะครับ คลิปโดนใจก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ